ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ni No Kuni Revenant Kingdom นะครับผมซึ่งหลังจาก อี พี ที่แล้วเนี่ย เราก็ได้สร้างแบนเนอร์แล้วก็ร่างสนธิสัญญาขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปขอ เขาเรียกว่าอะไร ไปหาลงนามในเกาะประเทศเพื่อนบ้านแล้ว เออ เราต้องไปเป็นเป็นประเทศเกาะนะ เราต้องไปหาสร้างเรือก่อนนะ ไป quest ก็จะให้เราไปหามิสเตอร์ไวท์ มิสเตอร์ไรท์ เออ เป็นนักสร้างเรือนะ ไป เดี๋ยวเราไปหาเขากันอยู่ไหนเนาะชึบ อยู่ไหนอะโอ้อยู่นี่ โอเค ที่ใกล้ที่สุดคือตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไปเจอที่จุด quest เลยละกัน เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ต่อเรือเป็นที่เรียบร้อยนะ เรียกว่าใช้เวลาพอสมควรนะกว่าจะเดินเข้ามาถึงนะ ไป เดี๋ยวเราไปหามิสเตอร์ไรท์เฮ้ย ถ้าต่อเรือนี่มันคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นในเรื่องอะไรวะ เชอร์ล็อกโฮมป่ะแบบเนี้ย มาเร็ว Captain Upon Whom อ่านถูกเปล่าไม่รู้นะผมมาแล้วฮะ อันนี้ปรับเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นน้องอีแวนละโอ้ไม้ใหญ่มากเลย
Gosh.
save ก่อนอันดับแรก นี่เหรอลุงเหรอลุงคือมิสเตอร์ไรท์เหรอ กราฟเฟอร์บอกอู้นี่มันคิงอีแวนนี่วิรู้จักเราด้วย โอปักกี้หมาแก่ได้บอกเราแล้วพวกหมาแก่ได้บอกกับเราแล้วล่ะ เออ
Hello.
ใช่แล้วล่ะฉันเอง ดูตัวเล็กไปนะ เออ มากกว่าที่ฉันคิดไว้ แต่ว่าก็ยินดีที่ได้พบองค์จักรพรรดิองค์ราชาอะไรเงี้ย องค์เหนือหัว ผมคือไรท์เป็นนักต่อเรือ เออ ปักกี้ได้บอกกับผมว่าหลังจากที่ตึ๊ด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 เขาบอกว่า I'm not best fit to help you just now if I'm honest แปลว่าอะไรวะ
Oh.
หมายน่าจะหมายถึงว่าตอนนี้น่าจะยังช่วยอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยนะ แต่ว่าสัญญาว่าจะช่วยอะไรลิงหรือเปล่า อีแวนก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ อ๋อ มีเรือเรือเนี่ยถูก monster เข้าโจมตีนะ แบบว่าแย่มากไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
Uh-huh.
Oi!
นี่ตานี่บอกว่าถ้าเราช่วยเขาแล้วก็เขาจะต้องช่วยเราเป็นการตอบแทน
Yes.
ฉันก็คิดว่างั้นนะเออ พวกเราไม่สามารถปล่อยให้เขาแบบว่าเผชิญโชคชะตาแบบนั้นได้ ถึงว่าน่าจะมี คนถูกโจมตีอยู่นะ ให้เราไปช่วยอะไรอย่างนี้ มิสเตอร์ไรท์พาเราไปดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวบ้าน จริงเหรอ จะช่วยงั้นเหรอ งั้นตามมาเลยอะไรอย่างนี้ บอกว่า smash them both up like they were not watch you sleep อืม คือชาวบ้านถูก ถูก ตีเรือใช่ไหม เราก็เลยแบบ เขาก็เลยช่วยเราอะไรไม่ได้เยอะนะ ต้องมีปัญหาทุกที่ที่ไปอ่ะ เออ น่าจะเป็นซากเรือที่มันพังที่เราเห็นอยู่ก่อนหน้านี้เงียบๆเลย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ตามทางมาจนถึงแล้วนะ Briny Shire นะ เออ ไปดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้น จากการแปลอันตอกไต่ของเราเมื่อกี้ก็จับใจความอะไรไม่ค่อยได้นะ เออ เดี๋ยวไปดูของจริงดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เซฟแป๊บ โอเค เรียบร้อย มีโถงกว้างแบบนี้ Shipbuilder Dishwashing Creator Gobble อะไรไม่รู้นะ เวลาบาตูพูดแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลย ดูนั่นสิ มีอะไรอยู่ข้างบนนั้น เป็นเหมือนแท่นบูชาอะไรอย่างนี้เหรอ เข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะ เอาละไป มีที่ให้เซฟเป็นลานกว้าง แถมมีเหมือนใยหยักใยอะไรสักอย่างหนึ่ง
Oh.
นี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย
Uh.
เป็น เหมือนอะไรบางอย่างตัวอ่อนหรือว่าไข่หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง โคคูนคือน่าจะแบบหมายถึงดักแด้อะไรเงี้ยมั้ยตัวอ่อน
What?
นี่อะไรอ่ะ
Blimey!
มีบางอย่างอยู่ข้างใน หมายถึงผู้คนเหรอ เร็วเข้ารีบช่วยเขาเร็ว มีคนถูกขัง อ๋อ นี่เหตุผลที่ monster ลุกลานคือแบบเอามาจับมาทำแบบนี้เหรอ คั้นน้ำเหรอ นี่มันเป็นสถานการณ์ที่แย่มาก ระวังด้วยล่ะ มันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวไอ้พวกเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยล่ะ นี่ไง ปลาหมึกแมงมุม ตัวอะไรไม่รู้ โอ้โห Jaeliez Queen เอา Jaeliez มาเป็นตัวโกงอีกแล้ว หรือจะเชื่อ เฮ้ย แดนไปซะแดนไปซะ ขอยิงพลังบลิวะ อ้าว เวลสามสิบเลยนะฟันแล้วฟันเอ้ยอุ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 ้ยขอขอฮิวขอฮิว เอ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 าโอเค ฮิวผมหน่อย ฮิวเราหน่อย จะตายแล้ว อย่าใหญ่เลยละกันเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อเอา ขอชาร์จพลังแล้วยิงฟุ้งเข้าให้อุ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่ โอ้ยแล้วมันล่อเราจะล่อเราคนเดียวเลยเนี่ย เราไปเล่นอีเวนต์ดีกว่าไหมเนี่ยอีเวนต์มี skill เดียว วิ บอลไฟบอลเหลืองลงมาลูก โอ้โหเก็บไม่ทัน ปืนใหญ่ปืนใหญ่ อือหือ อือหือ เล่นยากแฮะ ฮิวฮิววงฮิวอยู่นี่วงฮิวอยู่นี่ มีอะไรใช้ให้หมด โอ้โหเจ็บมากเลย เราต้องซื้อยาเพิ่มมั้งไงเนี่ย สู้ได้แต่เราต้องมียา อีเวนต์ไม่ช่วยกันแทงเลยเว้ย ไปเลยบอเออ ลบลบลบ ยิงเข้าให้ แล้วมันก็เด่นไป ไม่ชอบเลยอยู่ในมุม อุ้ย คือปั๊มยาสู้นะ เอ๊ะ โอเค ทัน มันจะแตกแล้ว เรียบร้อย โอ้โห
Come on!
ไม่ใช่บอส mechanic ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ไปเร็ว ไปทำให้พวกเขาเป็นอิสระกัน ขอบคุณมาก นึกว่าพวกเราจะต้องจากไปซะแล้ว นี่เป็นเรื่องดีจริงๆ ขอบคุณจริงๆนะ เออ ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม มิสเตอร์เรด มิสเตอร์ไรท์ กังวลเกี่ยวกับพวกคุณมากๆ ฮะ ฉันพนันเลย ว่าถ้าไม่มีพวกเราเขาคงไม่เสร็จ ทำอะไรไม่ได้สักอย่างอะไรอย่างเงี้ย เออ
Ta-ra!
แล้วตอนนี้ก็กลับไปยังแคปสแตนกันเถอะ
All right.
เออ ไป กลับไปกัน เรียบร้อยฮะ เก็บของ อุ้ย จริงๆเล่นเป็นน้อง อีเวนต์อะ โหดกว่านะ แล้วก็ auto equip ชุบเข้าให้ ไป เดี๋ยวเราไปคุยกับมิสเตอร์ไรท์กัน จะต่อเรือให้เราหรือเปล่า
โอ้
โอ้ย องค์เหนือหัวในสุดคุณก็กลับมาอย่างปลอดภัย ดูเหมือนว่าคุณจะช่วยพวกเขาได้สำเร็จ นี่เป็นความดีความชอบใหญ่เลยล่ะ เออ You should seen นายน่าจะได้เห็นฉันนะ right ไม่รู้ว่าสองคนนี้เขาก็ขิงกันอะไรอย่างนี้แหละ เออ เรียกใครว่าเด็กอะไรอย่างนี้ นี่สมองกลับไปแล้วหรือไง นี่มัน King Event เลยนะเว้ย เออ เป็นเจ้าของแผ่นดินน่ะ รู้ไหม
Whoa!
King งั้นเหรอ อายุเท่าไหร่กันเนี่ย โอ้ บางคนก็ได้เป็น King แล้วนะ เออ แล้วยังมาช่วยเหลือพวกเราอีก ทำไมคนที่เป็นราชาแล้วอยู่ไกลจากพวกเราห่างไกลจากพวกเราเนี่ยถึงต้องมาช่วยพวกเราด้วยอะไรอย่างนี้หรอมั้ง เออ พวกเราต้องการนักสร้างเรือ เออ แล้วก็เราเห็นว่ามิสเตอร์ไรท์เนี่ยกำลังต้องการการช่วยเหลือพอดี อ๋อ อย่างนั้นเหรอ King Event อืม ถ้า boat builder แล้วก็พวกเราอยู่ที่นี่ไงล่ะ โอเค แล้วไงต่อต้องการอะไรเหรอ อยากได้เรืองั้นเหรอ อะไรอย่างนี้ พวกเราต้องการอะไรที่ใหญ่ๆ แล้วก็ hard wearing คืออะไรนะ อุปกรณ์สวมใส่ขนาดใหญ่อะไรอย่างนี้เหรอ พวกเราต้องการที่จะล่องเรือแบบไปทั่วโลก ซึ่งไฮโดรโพลิสคือสถานที่แรก สถานที่ที่พวกนายก็น่าจะรู้จักใช่ไหม หรือแล้วก็สถานที่ที่ไม่มีใครรู้จักอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ป๊าดลุงคิดบอกว่าป๊าดจะไปรอบโลกเลยเหรอ โอ้โห ฉันละชอบคำพูดนี้จริงๆ ถ้างั้นเดี๋ยวนะ อ่าปึ๊บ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 แต่ว่าการที่จะล่องเรือไปบนมหาสมุทรเนี่ย น่าจะไม่สามารถใช้ไม้ที่มีอยู่รอบๆนี้ได้นะ พวกเราต้องการอ่าวัสดุพิเศษอะไรเงี้ยเหรอ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงงี้หรือเปล่า hard wearing wood ไม้เปลือกแข็งอย่างงี้มั้ง เนี่ยเป็นการดีนะ ถ้าเราจะต้องไปคุยกับนายอ้อ แล้วก็ดูว่าบางอย่างเขาจะช่วยอะไรเราได้ไหม เยี่ยมเลยถ้าถ้าได้คุย ถ้าได้แบบนายอ้อเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ เออ
Oi.
พวกเราติดหนี้คุณ แล้วเราจะจ่ายคืนให้ทีหลัง โอ้ลุงว่างี้ โอเค สรุปว่าต้องกลับเมืองไปหานายอ้อนะ ไปขอไม้อีก เออ เรื่องนี้เกมนี้นี่ไม้นี่มันสำคัญจริงๆ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับ part นี้ก็สั้นๆเท่านี้ละกันป่าบอสไปตัวหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปหาไม้ต่อเลยละกันใน part หน้านะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Jaeliez แล้วก็ดูคลิปกันจนจบด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ